สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ True Fantasia Together
True Fantasia Together วันนี้อยู่กับกรีนแล้วก็น้องแอน
น้องแอ
เช่นเคยอีกหนึ่งสัปดาห์
น ใช่ค่ะ
เรื่องราวของคู่จิ้นครับที่อยู่กับเราที่อยู่กับเรามากันมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว
เราฟินเวอร์ ใช่
น้องมาริวกับเบนจิ เอ้ย
ใช่ มากมายและที่สำคัญก่อนหน้านี้ก็มีมาหลากหลายคู่ แต่คู่นี้คือเขาก็แบบว่ามีความมุ้งมิ้งกระจุงกระจิงกันอยู่
ครับ วันนี้จะมุ้งมิ้งกว่าเดิม เพราะว่าเรามีน้องแมวเข้าซีนด้วย
ใช่
เพราะว่าวันนี้ครับเราอยู่ที่กลมแคทคาเฟ่นะครับ
อ่ะ
จุดนัดพบสำหรับคนรักแมวอยู่บนถนนบรมราชชนนีนะครับ
ซึ่งเป็น ถูกต้อง
อยู่ย่านปิ่นเกล้า
ค่ะ
ตรงข้ามกับเซ็นทรัลพูดง่ายๆบอกงี้เออ
เออ เออ
วันนี้จะพาเข้าไปเจอน้องๆนะครับ
ใช่
น้อง
นัดน้องไปแล้วด้วย
นัดน้องนัดนัดน้องแมวด้วย
นัดน้องแมวด้วย
ในนี้มีแมวแบบเป็นสี่สิบตัวเลยคุณ
อุ้ยเยอะมาก แล้วเขาบอกว่าแต่ละตัวเนี่ยน่ารักแล้วก็แบบพิเศษ ไม่เหมือนใครที่ไหนเลย
ใช่แล้ว
ไปติดตามชมกันได้ แต่ตอนนี้ไปล้างมือก่อนเข้าไป
ต้องทำความสะอาดนิดนึง
เพื่อความสะอาดของน้องแมว
ไปครับ
ไปค่ะ
น้อง
โอ้ยเรียกมา
สวัสดีคร
สัวัสดี
บสวัสดีครับ
สวัสดีครับมีแพนเค้กมาเสิร์ฟครับ
อาหารที่สั่งได้แล้วนะครับ
ขอบคุณ
ผม
จริงป่าเนี่ย
มากค่ะ โอ้
ครับ
โห กินได้ใช่ไหมคะเนี่ย
นี่ครับ
เออ
กินได้ครับพี่
ครับ
อันนี้ฝีมืออ๋อที่ถือมานี่คือทำคนละจาน
ทำเองกับมือเลย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อันนั้นคือของหนู
ถูกต้องครับ
ใช่
นี่ของหนู
ใช่ครับ
ทานได้
มาริวเบนจิ
ได้ครับสวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดี
ครับสวัสัดี
บ
สวัสดี
ครับสวัสดีครับ
อ่าหนูบังซีนพี่ลูก
ไม่ เป็นไรไม่เป็นไร
ขโมยซีนยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
คู่จิ้นของเรา
ไม่เป็นไร เออเออเออ
เปิดมาปุ๊บก็มีขนมมาฝากกันเลย
ครับ
เฮ้ยคุณมันเป็นรูปแมวด้วย
อ่ามัน
ใช่ใช่
ใช่ใช่ที่นี่คาเฟ่ไงคาเฟ่แมว
เป็นแมวใช่ไหม ดีใจจังนี่พี่กิตมองออกครับ
แป๊บหนึ่ง
อ้าวไหน present หน่อยซิของใครอะไรยังไงคะ
เริ่มจากเบนซ์ก่อนดีกว่า
อ่ะ
โอ้โห ขอบคุณฮะ ก็ถ้าเริ่มจากเบนซ์นะครับ
โชว์กล้องด้วย
นี่ทำเองด้วย
ทำเองหมดเลยครับ
เออ
เอออันนี้อันนี้ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยว
อ่า
นี่ไงก็คือเอ่อทำเป็นรูปแมว
อ่ะ
นะครับ แต่ว่าไม่รู้มันไม่ค่อยเหมือนรูปแมว แล้วก็มี
แมวหูตั้ง
ก็เหมือนอยู่
เอาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะผลไม้
ผลไม้
อ่า
เออ
มาเป็นท็อปปิ้ง
จัดเรียงจัด
อืม
เอามาเรียวล่ะ
เรียง ทางด้านนี้
อ่ะ ของผมก็
ทำไมแมวหน้าอ้วนนิดนึง
ก็จะได้แบบว่าอุดมสมบูรณ์อะไรอย่างนี้
ลืมลืมฉีดโบท็อกมานะครับ
<laughs>
ไว้ตายแล้ว
จะดีเหรอลูก
มีความโบท็อกด้วย
เอออ่ะ
เออเออเออ
ครับก็อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆเบนซ์แหละแต่ว่าของผมจะเป็นอันนี้เป็นตาเป็นจมูกเป็นแก้ม
อันนี้ดูออกเออดูเป็นคนเออ
อ่าใช่แล้วก็ก็จัดจานปกติแล้วก็คราวนี้
อ๋อ
อ่ะ
ครีมเนี่ยก็จะมีให้แบบเลือกสามอย่างอะไรอย่างนี้
ค่ะ อืม
อ๋อเป็นรสชาติ
อืมใช
คือ่แบบพี่นะ
ถูกต้องครับ
นี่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 เขามีข้อปฏิบัติ
ยังไงคะ อ่ะเล่าซิเผื่อใครที่อยากจะรู้
เมื่อเล่นกับแมวด้วย นะอ่ะกรุณาล้างมือทำความสะอาดทุกครั้งก่อนมาเล่นกับแมวอ่ะ
ล้างแล้ว
อืม
ก่อน
อืม
อ่ะเรียบร้อย
เข้า
ใช่
จะมีล้างมือ
ใช่
ไม่รบกวนแมวขณะกินอาหารหรือกำลังนอนหลับ
ถูก
โอ
อ่า
้
แต่แต่แมวมารบกวนเราอยู่นะ
คือไม่ใช่แบบไปปลุกเขาหรืออะไรอย่างนี้
ไม่ไม่รบกวน ไม่ไม่เอาเขาบอกเล่นกับแมวเบาๆเมื่อ
นี่จริง
อ่า
แมวเข้าใกล้สามารถอุ้มเล่นได้หากไม่ทราบวิธีอุ้มที่ถูกต้องให้แจ้งน้องพนักงาน
อ่า
อุ้มจากด้านหลังโดยใช้มือข้างหนึ่งโอบด้านหลังขาหน้าและใช้มืออีกข้างประคองบริเวณก้นหรือสะโพกเพื่อให้แมวรู้สึกปลอดภัย
ถูก อืม อ่ะลองชิมกันหน่อยดีกว่ามามามา
อ่าลองดูครับลองดู
ไหนชิมซิ
มาริวใช่ไหมที่ชอบแมวและเลี้ยงแมวด้วย
อ่าใช่ครับใช่
ที่บ้านใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
อืมเลี้ยงกี่ตัวยังไง
เลี้ยงตัวเดียวพี่แต่ว่าตอนนี้กำลังจะว่าจะเอาเพื่อนมาอยู่ด้วยเอา
อืม
คือเอาเพื่อนมาเร็วอ่ะมาอยู่
อ๋อให้น้องมีเพื่อน ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาเพื่อนแมวพี่
ที่บ้าน
ก็คือผม
ให้แมวมีเพื่อนถ้าอย่างนั้น่
ใช
อ๋อ
นะอ่ะแล้วแมวเป็นเพศอะไรเพศผู้เพศเมีย
อืม เป็นเป็นตัวเมีย
โอ้ขี้อ้อนเลยสิ
เพชรภูเพชร
ใช่ครับ
เพราะอะไรทำไมถึงอยากเลี้ยงน้องแมว
เนาะ
ชอบตรงที่เวลาเขาอ้อนอ่ะ
อ่า
เขาจะเดินมาสีตัวมา
กุ๊บกิ๊บนะ
อ่าใช่ใช่
เวลาเวลาเป็นอ้อนเป็นสีป่ะ
ก็คล้ายๆอย่างนั้นนะ
เว้นจะขวิดเอาใช้ขวิด
อ๋อเออฉันเหนื่อยไม่น่าเข้าเรื่องเลยเอาจริง
อย่างงี้
เออปกติเวลาว่างทำอะไรกัน
ๆได้ดิ
ของผมก็จะชอบอ่าตีแบด
อ่า
ครับแล้วก็
โอ้
ออกกำลังกายเหรอ
ไปส่วนใหญ่จะ
อ่ะทำไมทำไมเบนดูไม่ไม่เห็นด้วย
เออดูไม่น่าเชื่อถือ
มันมันเพิ่งมาตีไง
อ๋อเพิ่งเพิ่งจะเริ่มใช่ไหม
คือเพิ่งจะเริ่มตีเพิ่งหัดเออเพิ่งหัดจริงจัง
ก็จริงจังไงก็จริงจังเริ่มจริงจังแล้วอืมแบดใช่ไหมครับแล้วก็จะมี
อ่า
ขับมอเตอร์ไซค์
อ๋อ
ครับอืม
เอออันนี้คือขี่มอไซค์ด้วยเล่นกีฬาด้วยแล้วเบนล่ะครับ
เออได้เป็นล่ะ
ใช่
ของเบนซ์เหรอ ว่างๆก็จะมีเอ่อเล่นเกมออนไลน์
เกมอะไร
ฮอนกับ พี บี ครับไฟแบงค์
เอาเล่นด้วยเหรอ
ติดเลยใช่ไหม
ครับ
ติดไหมเรียกว่าติดไหม
อยาก
จริงๆเมื่อก่อนติดแต่พอตอนนี้แบบเริ่มทำงานก็ต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้นก็คือเล่นแบบจำกัดเวลาตัวเองด้วย
โอ้ย
อืม
เรียนอะไรกันอยู่เรียนอยู่ใช่ไหมเรียนกันอยู่เนาะ
เรียนอยู่ครับ
เรียนอยู่ครับเรียนอยู่ก็เรียนมสยามครับปีหนึ่งปีหนึ่งอ่า
ที่ มสยามปีอ่ะ สาขาอะไรคะคณะ
อ่าคณะนิเทศครับอืม
ครับเด็กเฟรชชี่
แต่ชีเป็นรุ่นน้องนี่แต่หน้าเป็นรุ่นพี่ไปแล้วจบแล้ว
อืม
<laughs> ไม่เขาเรียกว่าเราไม่แก่เกินเรียน
อ่า
อ่าครับ
ใช่ยังปานนี้ยังเรียนรู้อยู่เลย
ได้
อืม
เรียนรู้เรื่องอะไรคะเรา
เรียนรู้ ความรัก
เรียนดูเหนื่อยอะ
เออ พี่แอนดูสู้ไม่ได้อ่ะ
ไป ต่อที่เป็นสิ
เบสิ
ไหนเล่าซิเรียนที่ไหนอะไรยังไงคะ
ของเบนซ์นะครับเรียนสถาบันนานาชาตินะครับของมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตนะครับ
อ่า
สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจครับ
โอ้ปีอะไรคะ
อืมร่มเกล้าร่มเกล้า
ปีขึ้นปีสามใช่
วู้
เก้าบ้านเก่าเราอยู่แถวนั้น
แถวร่มเกล้า จริงเหรอ
เราไม่คิดว่า
ใช่
ตายแล้วนึกว่าอยู่แถวร้อยเอ็ด
อะไรนะ ร้อยอกร้อยเอ็ดอะไร
นั่นน่ะสิ
คนร้อยเอ็ด
ครับไม่ใช่
อ้าวอะไรของแก
ใช่ใช่ไม่ใช่สรุป
ไม่ใช่แซวเฉยๆเมื่อ
อ่า
อ๋อเขาใจเฉยแต่เป็นคน
กี้อะ
อ่า
จังหวัดอะไรคะ
เพชรบุรี
ผิดค่ะ
เด็กเพชรเด็กเพชร
เด็กเพชร
อ่า
นี่คนจังหวัดอะไรมาดูมาดู
อ่าจริงๆเป็นคนกรุงเทพอยู่แล้วครับพี่
ครับ
อ่า
ใช่แต่ว่าคือบางคนชอบทักผิดว่าเป็นแบบอ่าคนใต้อะไรอย่างเงี้ยอ่า
ใต้หรือเปล่าดูคมคม
อ๋อเพราะว่า
ใช่
ใช่ไหม
ผิวแบบคล้ำๆหน่อยไง
เออดูดู
ไม่เป็นลูกครึ่งด้วยแหละ
อ๋อเออดูแบบ
เออดูแบบ
อ่า
อืมคมๆ
อ่ามวยมี
ใช่
อ่ะ
คนทักผิดไหมว่าเป็นคนจังหวัดอะไร
เป็นคนอีสาน
เออ
แต่ว่าหน้าป้านมากเลย กลับไปที่เรื่องน้องไหม
นะนะคุยกันมาเยอะแล้วคุยมาเยอะ
เป็นคนเพชรบุรีเป็นคนกรุงเทพ
ครับ
แล้ว
หนูอยากรู้เลยว่ามาริวดูแลเบนจิยังไง
อ่ะเบนเบนคนต่างจังหวัด
ไม่น่าจะดูแลนะมาริวเนี่ย
เออ
อ่าซะงั้น
ใครดูแลใครมากกว่ากัน
ไม่คือ คือเบนซ์อ่ะมันอยู่ห้องอยู่อะไรเงี้ยแล้วมันก็เหงาเราก็เออชวนเขาออกมาเที่ยวข้างนอกอะไรเงี้ยไปนู่นไปนี่กันแล้วแบบ
อ่า อ่า เออ
ชวนมากินข้าวอะไรอย่างเงี้ยอืมแล้วก็แบบบางทีมันมันดึกอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ่า
อ่า
แล้วมันก็เหงาด้วยก็เลยเออเฮ้ยนอนบ้านได้อะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อก็เลยเป็นแบบเขาเรียกเขาเรียกอะไรอ่ะสนิทมาก
อืม
ใช
ขึ้น
สนิท่มาก
อย่านะอย่ามา
ตั้งแต่น้องย้ายมาอยู่ที่กรุงเทพ
ก็แบบกลัวเหงาชวนไป
ยิ่งผูกพันด้วยเนาะเพราะตอนอยู่ในบ้านเนี่ยก็เราก็แบบอยู่ด้วยกันทุกวีคหรืออะไรแบบเนี้ยเนาะออกจากบ้านมาก็เป็นน้องเป็นนุ่งก็ดูแลกันไปเออ
อ่า ใช่ใช่ ครับ
หยุดหยุดก่อนพักพักนิดนึง
เออพักแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวมีเรื่องเพลงใหม่
ใช่
อ่ะใช่ใช่อยากคุยเหมือนกันตอนนี้
เอออยากคุยไหมเพลงใหม่ใช่ไหม
อ๋อ ใช่ครับผมซิงเกิลใหม่
ได้
ใช่ครับ
โอเค
เดี๋ยวรอคุยช่วงหน้าเนาะ
ช่วงหน้าเรามาคุยแบบเต็มๆ
ได้
ช่วงหน้านี้หมดแล้วนะ
ตอนนี้
ได้
ฮะ
ดิฉัน
ช่วงหน้าอันนี้จะหมดแล้ว
ใช่ใช่เราจะขอไปทานนี้ให้ให้หมดก่อนโอเคนะคะ
โอเค
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งคุณผู้ชม
ไปค่ะ ไปค่ะลำไยเลิกไหลแล้วนะลูกนะ
เริ่มเริ่ม
<laughs> ลำไยนี่คือชื่อแมวเหรอ
แมวแมวมาก นี่แมวตัวนี้ทำไม
เราเนี่ยแหละลำไย
เรา
ที่ลำไย
ก็รู้ว่ารักของเธอที่มี ตอนนี้ไม่ได้อยู่ที่ฉัน และไม่มีวันเหมือนเดิมและฉัน ที่แกล้งทำเป็นสบาย ที่จริงไม่ไหวเหมือนคนป่วยและใกล้ตาย และไม่มีอะไร จะรักษาได้เลย ไม่ต้องกลัว จะไม่ทำให้เธอต้องลำบากไม่ถามอะไรเลยเพราะฉันรู้และฉันก็เข้าใจ ไม่ใช่เพราะเธอไม่ใช่เพราะฉันไม่ใช่ใครอะไรทั้งนั้นไม่ต้องหาเหตุผลแค่มองตากันก็รู้แก่ใจ ไม่ต้องยื้อไว้ไม่ต้องทนฝืนบอกลาแล้วจบกันไป อะไรที่ดีก็เก็บ อะไรไม่ดีก็โยน ทิ้งไป จากนี้ก็ขอให้เธอโชคดี อะไรที่ฉันทำไม่ถูกใจ ก็ขอให้คนใหม่เป็นอย่างที่เธอต้องการ ไม่ต้องกลัว จะไม่ทำให้เธอต้องลำบาก ไม่ถามอะไรเลย เพราะฉันรู้และฉันก็เข้าใจ ไม่ใช่เพราะเธอไม่ใช่เพราะฉัน ไม่ใช่ใครอะไรทั้งนั้น ไม่ต้องหาเหตุผล แค่มองตากันก็รู้แก่ใจ ไม่ต้องยื้อไว้ไม่ต้องทนฝืน บอกลาและจบกันไป อะไรที่ดีก็เก็บ อะไรไม่ดีก็โยน ทิ้งไป อย่าได้สนกับความรู้สึกของฉัน อย่าปล่อยเวลาให้ผ่านไป อย่าทน อย่าฝืนใจ ไม่ใช่เพราะเธอไม่ใช่เพราะฉัน ไม่ใช่ใครอะไรทั้งนั้น ไม่ต้องหาเหตุผล แค่มองตากันก็รู้แก่ใจ ไม่ต้องยื้อไว้ไม่ต้องทนฝืน บอกลาและจบกันไป จากนี้ถ้าเธอมีคนใหม่ บอกฉันเพียงคำเดียวได้ไหม แค่บอกให้ชัดเจน